รังไข่หน้าที่หลักแล้วเนี่ยนอกจากจะเป็นอวัยวะที่สร้างไข่ที่มีคุณภาพดี หน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการผลิตฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะฮอร์โมนเอสโตรเจนมีความสำคัญกับผู้หญิงอย่างเรามากขนาดไหน วันนี้อาจารย์พูลศักดิ์มีข้อมูลดีๆมาฝากกันค่ะ
เนื่องจากรังไข่นะครับทำหน้าที่อยู่สองอย่างหลักๆนะครับก็คือว่าคอยให้ไข่รังไข่ทำงานดีเพื่อจะให้ไข่ตกมาเพื่อให้มีการตั้งครรภ์พูดง่ายๆว่าเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์อันที่สองก็มีในเรื่องของการผลิตฮอร์โมนเพศหญิงซึ่งฮอร์โมนเพศหญิงพวกเราก็ทราบดีว่ามีหลักก็คือเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนแต่โปรเจสเตอโรนมักจะใช้ในเวลาที่มีการตั้งครรภ์จะมีความจำเป็นตอนนั้นแต่เอสโตรเจน นั้นเนี่ยเป็นหลักสำคัญของฮอร์โมนเพศหญิงที่ทำให้ผู้หญิงมีความเต่งตึง มีความสดชื่นเป็นวัยสาวอยู่นานจะสั้นหรือจะยาวขึ้นอยู่กับรังไข่นั้นสามารถผลิตเอสโตรเจนให้เราได้นานแค่ไหนงั้นการดูแลรังไข่ที่ดีที่เหมาะสมก็ช่วยให้ความเป็นสาวนั้นคงอยู่กับเราได้นานการดูแลที่ดีก็อย่างที่ผมได้เรียนไปก็คือว่ามีเลือดไปเลี้ยงเพียงพอมีสารอาหารที่สำคัญไปเลี้ยงเพียงพออันที่สามก็คือว่าหลีกเลี่ยงภาวะที่จะมีสารพิษหรือว่าสารอนุมูลอิสระไป ผลิตขึ้นมาเข้าไปทำลายเซลล์ไข่ถ้าเราดูแลรังไข่ได้ดี เขาเราก็จะคงความสาวได้นาน เอสโตรเจนนั้นสร้างได้จากสองแห่งนะครับคือหนึ่งจากรังไข่ อันที่สองจากไขมันแต่เนื่องจากว่ารังไข่รับผิดชอบไปเป็นอาจจะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเอสโตรเจนที่ที่คุณผู้หญิงมีอยู่ แต่ เราก็มองข้ามไขมันไปไม่ได้จะพบว่าหญิงที่มีระดับไขมันเหมาะสมคือมีน้ำหนักตัวเหมาะสมเนี่ยก็จะเสริมให้การทำงานของรังไข่ อยู่ในภาวะที่ดีนะครับรวมทั้งเมื่อเข้าวัยทองแล้วร่างกายก็ยังมีเอสโตรเจนระดับ ปริมาณน้อยๆที่สร้างจากไขมันถึงแม้รังไข่จะไม่ทำงานแล้วก็ตาม ทางผู้ชายเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าลูกอัณฑะมีการทำงานตลอดเวลาต้องบอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเลยครับภาวะใดบ้างที่เราบำรุงให้ลูกอัณฑะของเราทำงานเพื่อจะผลิตสเปิร์มให้เราเพื่อจะผลิตฮอร์โมนเพศชายให้เรา กระปรี้กระเป๋าแข็งแรงมี กล้ามเนื้อนะครับเขาพบว่าการออกกำลังกาย ในผู้ชายเนี่ยจะช่วยการกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือเป็นฮอร์โมนเพศชายเราเห็นว่านักกีฬาผู้ชายที่ออกกำลังกายมากๆก็จะมีมวลกล้ามเนื้อเยอะนะครับพวกนี้ก็จะมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงนอกจากนั้นก็ต้องดูแลเรื่องของสารอาหารทานวิตามินที่นำเอาสารอนุมูลอิสระออกไปเช่นกลุ่มของที่เป็นวิตามินที่ละลายในไขมันคล้ายๆของผู้หญิงนะครับเช่นกลุ่มของวิตามิน อี แล้วก็อาหารเสริมเช่นพวกกลุ่มของสังกะสีซึ่งกลุ่มของสังกะสีก็พบว่ามีคุณสมบัติในเรื่องของการที่ไปช่วยซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ของเซลล์ต่างๆซึ่ง อันนี้ก็โดยเฉพาะเซลล์ของสเปิร์มนั้นมี ดี เอ็น เอ ค่อนข้างเปราะบางมาก เพราะฉะนั้นการดูแลลูกอัณฑะที่ดีก็จะทำให้ เขาเรียกความสามารถในการเจริญพันธุ์ดี รวมทั้งความกระฉับกระเฉงจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนดี ก็ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าการดูแลเรื่องของน้ำหนักตัวอย่างที่กล่าวไปแล้วไม่ควรจะอ้วนลงพุง อันที่สองคือเรื่องของการที่ ออกการออกกำลังกายที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปที่ลูกอัณฑะนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงสารพิษที่จะไปรบกวนการทำงานลูกอัณฑะ เช่นการสูบบุหรี่หรือการที่ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกสารพิษอะไรต่างๆครับ